ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม โดยโค้ชเจฟุตบอลแมนเชสเตอร์เช้านี้ขอเสนอ แมนยูจับตาดาวดังสเปอร์เล็งซิลเสริมเกมรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแมนเชสเตอร์นะฮะทีมอันดับสามในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังจับตาดูสถานการณ์ของแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในขณะที่พวกเขาเองต้องการดาวยิงคนใหม่เข้ามาเสริมในตำช่วงซัมเมอร์หน้าตามการรายงานจากทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวซึ่งดาวยิงวัย สิบเก้า ปีรายนี้กำลังรั้งตำแหน่งรองดาวซัลโวในฤดูกาลนี้โดยทำไปได้ทั้งสิ้น สิบห้า ประตูในขณะที่สัญญาฉบับปัจจุบันของเขาเหลือเพียงแค่ สิบแปด เดือนเท่านั้นและก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ในเร็ววันนี้ โดยแมนยูนั้นถือเป็นทีมที่มีข่าวกับทางเคนมาอย่างต่อเนื่องในขณะที่เจ้าตัวนั้นก็เกือบจะย้ายไปค้าแข้งในเมืองแมนเชสเตอร์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่การเจรจาระหว่างทางต้นสังกัดของเขากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นกลับล้มเหลวไปซะก่อน อย่างไรก็ตามจากการรายงานล่าสุดระบุเลยนะว่าด้วยการที่สเปอร์มีสิทธิ์จะหลุดจากพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าอาจทำให้พวกเขานั้นจำเป็นจะต้องปล่อยตัวกองหน้าทีมชาติอังกฤษออกจากทีมนั่นทำให้ทีมปีศาจแดงนั้นกลับมาให้ความสนใจแข้งรายนี้กันอีกครั้งซึ่งเอริกเทนฮากกำลังอยู่ในช่วงของการไล่ล่ากองหน้าตัวเป้าคนใหม่หลังจากที่ปล่อยคริสเตียโน โรนัลโดออกไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้พวกเขาเองก็มีข่าวกับทางวิกเตอร์โอซิเมนของนาโปลีกอนซาโร บรามอสจากทางเบฟิก้าและก็โมฮัมเหม็ดคูดุสจากทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอยู่ในรายชื่อในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ บาร์เซโลนาหาทางปล่อยเดสถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยการที่ทางซาจินโยเดสนะฮะเตรียมจะมองหาทางย้ายสังกัดในช่วงซัมเมอร์นี้หลังทางเอซีมิลานบ่ายเบี่ยงไม่ยอมจ่ายเงินจำนวน ยี่สิบ ล้านยูโรเพื่อจะเซ็นสัญญาถาวรกับทางฟูลแบ็กชาวอเมริกัน ซึ่งบาร์เซโลนาเองก็กำลังมองหาทางปล่อยซาจินโยเดสออกจากสโมสรแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้หลังเอซีมิลานแสดงท่าทีชัดเจนแล้วนะว่าไม่ต้องการจะจ่ายเงินจำนวน ยี่สิบ ล้านยูโรเพื่อจะเซ็นถาวรกับฟูลแบ็กวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ตามเงื่อนไขในสัญญาถาวรก่อนหน้านี้โดยนักเตะคนนี้เป็นตกเป็นเป้าสนใจของโรม่ารวมไปถึงสโมสรในพรีเมียร์ลีกตามการรายงานจากทาง เดียริโอสปอร์ต เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งเดสเองก็ไม่ได้มีความสุขกับการย้ายมาเล่นในมิลานด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งปีเขาแทบจะไม่มีส่วนร่วมกับทีมของสเตฟานโน ปีเอโรหลังมีโอกาสลงสนามร่วมกันเพียงแค่ ห้าร้อยสี่สิบห้า นาทีเท่านั้น โดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวว่าทีมปีศาจแดงดำเนี่ยไม่มีความต้องการจะกระตือรือร้นที่จะจ่ายเงินจำนวน ยี่สิบ ล้านยูโรเพื่อจะเซ็นถาวรกับฟูลแบ็กทีมชาติอเมริกาและต้องการเจรจาเพิ่มเติมเพื่อต่อรองกับทีมอาซูกราน่าด้วยค่าตัวที่ต่ำกว่านั้น อย่างไรก็ตามนะฮะบาร์เซโลนาเองไม่มีความคิดที่จะลดค่าตัวเดสลงต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านยูโร ดังนั้นที่ทัพอาซูกราน่าจึงต้องมองหาทางปล่อยแบ็กไว้สองปีรายนี้ไปเล่นกับสโมสรอื่นในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังนักเตะตกเป็นเป้าสนใจของโรม่ารวมถึงอีกสองสโมสรพรีเมียร์ลีก ก็สนใจดึงกองหลังชาวอเมริกันไปเสริมทัพเช่นเดียวกันในครั้งนี้ นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ดีกรีดุเดือดนะเกร็ดน่าสนใจการดวลกันระหว่างอาร์เซนอลกับแมนยูในช่วงค่ำคืนวันนี้ โดยหนึ่งในเกมที่น่าสนใจที่สุดในช่วงสัปดาห์นี้คงจะหนีไม่พ้นการศึกที่เอมิเรตส์สเตเดียมที่ทาง วีคิวรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากตอนนี้ทั้งสองทีมนั้นกำลังมีผลงานโดยรวมที่น่าประทับใจจนหลายคนมองว่ามันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการคืนชีพของทั้งสองทีมก็เป็นได้โดยอย่างที่รู้กันดีช่วงหลายปีก่อนหน้านี้อาร์เซนอลกับแมนยูนั้นฮะแทบจะเป็นคู่อริเบอร์หนึ่งของวงการฟุตบอลเมืองผู้ดีโดยนอกจากที่จะมีความสูสีในด้านการเล่นแล้วนั้นสมัยก่อนทั้งคู่เนี่ยเวลาเจอกันยังมีเรื่องร้อนๆให้ถูกพูดถึงกันบ่อยครั้งขณะที่พักหลังมานี้แม้ว่าความดุดันเดือดดาลจะเบาลงไปบ้างแต่การสู้กันในเรื่องของรูปเกมนั้นยังถือว่าน่าสนุกระดับหนึ่งเลยนะเพื่อเป็นการรับประกันและก็รับกระแสคู่บิ๊กแมตช์ในครั้งนี้วันนี้เราเลยมีเกร็ดบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเกมระหว่างทั้งสองทีมนี้มานำเสนอกันสักหน่อยลองไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างเริ่มจากที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันอาร์เซนอลยิ้มในบ้านโดยเป็นเรื่องธรรมดาของวงการฟุตบอลที่ทีมเจ้าบ้านนั้นมักจะได้เปรียบอยู่เสมอแต่สำหรับทางอาร์เซนอลเองแล้วนั้นพวกเขามักจะทำได้ดีเป็นพิเศษเวลาที่ต้องต้อนรับทีมสีแดงจากเมืองแมนเชสเตอร์เพราะเกมลีกเจ็ดนัดหลังสุดที่เปิดบ้านเจอกับทางแมนยูพวกเขาชนะได้ถึงห้าเกมโดยที่เหลือแบ่งเป็นเสมอกับแพ้อย่างละหนึ่งหน นอกจากนี้เกมรุกของแมนยูเองก็เหมือนกับโดนคำสาปเวลามาเยือนอาร์เซนอลเพราะพวกเขาทำประตูไม่ได้ถึงหกเกมจากทั้งหมดเก้านัดที่ต้องมาเยือนไอ้ปืนใหญ่แถมยังยิงได้เพียงแค่สี่ลูกเท่านั้นนั่นคือเกมเมื่อฤดูกาลก่อนที่แพ้เป็นต่อสามและซีซั่น สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ที่พวกเขากลับไปพร้อมชัยชนะ สามต่อหนึ่ง ต่อมาข้อที่สองโอกาสเก็บแบบไปกลับเนี่ยหาได้ยากนะอย่างที่รู้กันดีนะว่าในการเจอกันครั้งแรกของซีซั่นนี้แมนยูนั้นเป็นฝ่ายชนะไปถึง สามต่อหนึ่ง ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งนับตั้งแต่หมดยุคของอเล็กเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไปแล้วนั้นแมนยูเคยชนะอาร์เซนอลในลีกแบบไปกลับภายในฤดูกาลเดียวได้เพียงแค่ครั้งเดียวนั่นคือซีซั่น สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ภายใต้การคุมทีมใหญ่ของโจเซ่ มูรินโญ่ ต่อมา วันอาทิตย์หันษา ในหน้าประวัติศาสตร์ในการดวลกับทางพรีเมียร์ลีกระหว่างอาร์เซนอลกับแมนยูนั้นทีมดังจากกรุงลอนดอนเป็นฝ่ายกำชัยไปได้ถึง สิบเจ็ด ครั้งและมันก็น่าทึ่งพอสมควรที่ในจำนวนนั้นมีมากถึง สิบเอ็ด เกมที่ต้องเตะกันในช่วงวันอาทิตย์นี้ จะมา จ่าฝูงไม่ช่วยอะไรนะนี่นับเป็นเพียงแค่ครั้งที่สามที่อาร์เซนอลได้เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนยูฐานะที่พวกเขาเป็นจ่าฝูงของลีกแต่ทั้งสองครั้งก่อนหน้านี้พวกเขาเองก็ไม่สามารถเก็บปีศาจแดงที่บ้านของตนเองได้เลยทั้งที่นำเป็นจ่าฝูงในครั้งนี้ โดยครั้งแรกนั้นเกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันสี่ โดยวันนั้นทางเชอรี่อองลีทำให้เจ้าถิ่นนั้นขึ้นนำในช่วงนาทีที่ ห้าสิบ แต่ทีมเยือนตามตีเสมอได้ในช่วง สี่ นาทีสุดท้ายจากหลุยส์ซาฮาส่วนครั้งที่สองเกิดขึ้นในช่วงเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันเจ็ด เพียงแต่สถานการณ์มันกลับกันนิดหน่อยเพราะเกมนั้นแมนยูเป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนทั้งสองหน ข้อต่อมา แรดฟอร์ดชอบเจอจริงๆนะ แม้นัดล่าสุดที่ทางแมนยูเองเสมอกับทางคริสตัลพาเลซนะฮะมาครับแรดฟอร์ดจะทำประตูไม่ได้แต่ยังไงซะเขาเองก็ยังถือเป็นตัวอันตรายที่อาจจะสร้างความยากลำบากใจให้กับทางอาร์เซนอลในเกมวันอาทิตย์นี้ได้อยู่นะทั้งจากเรื่องฟอร์มส่วนตัวในพักหลังและจากสถิติที่ดูดีเวลาเจอกับทางอาร์เซนอลในครั้งนี้ ทำไมหรอนั่นก็เป็นเพราะว่าในการลงเล่นเป็นตัวจริงในลีก สิบ นัดที่เจอกันกับอาร์เซนอล เรดฟอร์ดทำได้มากถึง สี่ ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ส่งผลให้อาร์เซนอลนั้นถือเป็นทีมคู่แข่งที่แรดฟอร์ดมีส่วนร่วมกับประตูในพรีเมียร์ลีกมากเป็นอันดับที่หนึ่งร่วมนั่นเองครับนี่นะฮะก็เป็นการพูดถึงเกร็ดน่ารู้ก่อนเกมที่แมนยูจะต้องเตะกับทางอาร์เซนอลในช่วงค่ำคืนวันนี้ เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ เห็นด้วยไหมเนวิลวิเคราะห์ก่อนเกมอาร์เซนอลแมนยูฟันธงทีมคว้าชัยชนะ โดยงานนี้เห็นด้วยหรือไม่เมื่อทางแกรี่เนวิลกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาวิเคราะห์ก่อนเกมอาร์เซนอลจะพบกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟันธงที่จะคว้าชัยชนะในครั้งนี้ ซึ่งงานนี้แกรี่เนวิลกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาวิเคราะห์ก่อนเกมปืนใหญ่อาร์เซนอลภายใต้การนำทีมของมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมชาวสเปนมีโปรแกรมนำทีมเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีเอริกเชนฮากนายใหญ่ชาวเนเธอร์แลนด์กุมบังเหียนพร้อมฟันธงทีมที่จะคว้าชัยชนะ โดยสถานการณ์ปัจจุบันปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยปัจจุบันนั้นนำจากฝูงของตารางคะแนนด้วยการมีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด แต้มจากการลงสนาม สิบแปด นัดเกมที่แล้วบุกไปทุบไก่เดือทองชนะฮอตสเปอร์ไป สองต่อศูนย์ ส่วนปีศาจแดงแมนยูรั้งอันดับ สาม ของตารางคะแนนหมายทั้งหมด สามสิบเก้า แต้มจากทั้งหมด สิบเก้า นัดโดยเกมล่าสุดบุกไปเสมออินซีพังงาดคริสตัลพาเลซ หนึ่งต่อหนึ่ง ล่าสุดนั้นแกรี่เนวิลออกมากล่าวว่าทีมเยือนแมนยูเคยเอาชนะอาร์เซนอลในตอนที่ไม่มีคาเซมิโร่เกมนี้ทีมอีริกเทนฮากจะต้องเล่นให้ดีและมีเกมรับที่ไร้ข้อผิดพลาดโดยเฉพาะครึ่งชั่วโมงแรกที่อาร์เซนอลเองจะ control เกมไว้อย่างน่ากลัวเป็นอย่างมากทีมของมิเกลอาร์เตต้าอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากและผมคิดว่าการไม่มีคาเซมิโร่ของทีมเยือนจะเป็นตัวแปรหลักที่ทำให้ทีมเจ้าบ้านเอาชนะได้ในเกมนี้นั่นเองครับ นะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ฝากไปให้กำลังใจแมนยูของพวกเราในช่วงเย็นวันนี้กันด้วยครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ